ปั๊มจากแรงมันสามแรงผมเลย
หนึ่งแรงหนึ่งแรง
ฮะ
หนึ่งแรงปั๊มเราหนึ่งแรง
เอ๊
จะมารีวิว ปั๊มบาดาลเนาะบัดนี้ บ่อขนาด4 นิ้ว ปั๊ม submerse
แต่ว่าบ่มีหม่องพักน้ำอยู่ทางนี้อยู่ทางใต้พุ่นดอก
ปั๊ม submerse 1แรง750 วัตต์ ท่อน้ำออก 1.5 โอ้โหตอนนี้น้ำไหลแรงมาก ไหลแรง เพราะว่าแดดได้ที่นี่ก็ดูดมาเป็นชั่วโมงแล้ว1 ชั่วโมง กับแผง
ครับโอ้จะใส่แม่พนะ
โพลีคริสตัลไลน์
คือรวดเร็วแต่ว่าครับ
2 แผง 330 วัตต์ ตอนนี้ก็ทำเองกับมือเนาะ งานหนักบ่ย่านย่านแต่บ่มีงานทำ ดูข้าวที่ดูหอมมะลิ ก็ถือว่าโอเค จะกี่คิวกี่อะไรไม่รู้อ่ะไม่ได้วงได้วัด รู้แต่ว่าน้ำไหลพอโอเคเป็นที่น่าประทับใจ ใครไม่มีน้ำใช้ก็มาเอาได้เด้อ
ผู้ใดยับ
ขอพี่หนอมด้วย <laughs> เดี๋ยวจะโดนจับ <laughs> เป็นยังว่าถ่ายวิดีโออยู่
โอ้
ผู้ใดผู้ใดอยู่นั่นแหละ คุณนะพี่น้อง นี่แหละ ยังขี้ไล่ก็จะ ได้กินตั้งแต่นานี่แหละมั้ง9 ไร่นี่แหละมั้งถ้ามันเลี้ยง นาอีก30 ไร่นั่นก็โอ้โห ไม่รู้จะยังไง โอเคเนาะ เท่านี้แหละ เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งดูดมา1 ชั่วโมงแล้วน้ำไหลแรงมาก
จะ
เย็นนี่คือเป็นทองคำขาว เดี๋ยวอีกหน่อย
ต้องซื้อทอพี่ที่มันจะมาเดี๋ยว
3เดือน 4 เดือนก็จะเป็นทองคำเหลือง ฮะ ยัง
ต้องซื้อทอพี่ที่มาจะมา ปล่อยน้ำใส่หม่องนน
อ๋อสายยางติ
ทอพี่ที่
พลังงานสะอาด ก็ทำงานแล้ว ดูพระอาทิตย์อยู่ไหนเอ่ย อ๋อมองไม่เห็น พลังงานสะอาดพลังงานแสงอาทิตย์ ทำงานแล้ว พลังงานไม่สะอาดที่ฝั่งนู้น โอ้พลังงานไม่สะอาด1รถไถ2เครื่องสูบน้ำ3เครื่องสูบน้ำอยู่ตรงโน้น1 2 3 4 4อย่างวันนี้ น้ำมาต้องรีบตัก น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา อันนี้พลังงานสะอาดและพลังงานไม่สะอาด รวมพลังกันเป็น4พลัง บวกพลังคนอีก3เป็น7แรงม้า7แรงม้ากับ7แรงคน นี่เลย นู่นก่อไปเยอะเลยนู่น ข้าวกำลังจะโอเค โอเค บ้านกินข้าวต่อ นะจ๊ะ บ๊ายบาย ห้ามหล่นน้ำเด็ดขาดนะ